โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะแล้วก็จะไปเข้าค่ายที่ค่ายนวภพกันนะอืมวันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบไปเข้าค่ายทั่วไปนะ และเราก็ไปเดินทางกันเลยครับทุกคน let's go
นี่นะครับ โอ้โห ถึงแล้วนะครับ ดูบรรยากาศโคตรมืดอ่ะ เข้าประเด็นเลย วันนี้นะครับ เราจะมาล่าท้าผีตอนตอนไหนวะ ตอนตีห้าห้าสิบกันนะครับทุกคนนี่ กระเป๋าสัมภาระของเรา เออลาก เออ ตกหลุม เออ ถึงโรงเรียนแล้วรอยืนรอเพื่อนนะครับ ยืนรอเพื่อน พร้อมกับภาระอันหนักอึ้ง เอาละตอนนี้เราก็เจอเพื่อนคนแรกแล้วนะครับ นี่เพื่อนคนแรก พร้อมกับภาระอันหนักอึ้ง แล้วก็รอเพื่อน เพื่อนเพื่อนอีก อ่า ตอนนี้ก็กำลังแบกสัมภาระเข้าโรงเรียนกันนะครับหุยมีข้าวด้วยอ้าเพื่อนรอกูด้วย เอ่อโตไม่มีหมวกนะ ก็เลยต้องมาซื้อหมวก ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งไปแล้วอ่ะ
ร้อยหนึ่งขำๆไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแอบถ่ายเขา
เพื่อนกูเอง
อพาร์ตเมนต์ไอ้เนี่ยอพาร์ตเมนต์สอง
ถึงแล้ว เย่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 
透き通る花びらに唇を
มาเป็นขบวน Power Ranger เลย
เอาละครับทุกคนต่อจากนี้นะโตะก็จะมาขอแบบอัดเสียงนะ เพราะเอิมมันไม่ได้ว่างถ่ายตลอดเออเขาไม่ให้เอาโทรศัพท์ไป ก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ แบบ speedrun เลยอะไรงี้ ก็ขออภัยด้วยนะ ถ้าฟังไม่รู้เรื่องนะครับทุกคน ไปเราไปต่อกันเลย พอเราลงจากรถบัสนะ เขาก็จะให้เรามาตั้งแถวเป็นหมู่ๆกองๆนะครับ แล้วก็เขาจะพาเราไปทำพิธีเปิดลูกเสือนะ เออ ซึ่งแบบนานมากแล้วก็ร้อนชิบหายเลย พอทำพิธีเสร็จสักพักนะ เขาก็จะให้เรามากินข้าวมื้อแรกนะคะ ซึ่งเหมือนจะเป็นกะเพรากับผัดผักอะไรสักอย่างหนึ่งอ่า พอโตะกับเพื่อนๆหม่ำข้าวเสร็จนะ เขาจะปล่อยเราไปพัก แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดลำลองนะ มาทำแบบฐาน ซึ่งฐานก็จะมีอยู่หลายฐานเลยนะทุกคน ซึ่งแบบโตะไม่ชอบฐานที่มันทำให้เปียก เออ คือแบบ เออ แต่ก็โดยรวมสนุกดีนะครับ เล่นฐานเสร็จเขาก็จะให้เรามากินข้าวนะครับ แล้วก็ให้เราไปพัก ซึ่งระหว่างพักนะโตะก็มาซื้อน้ำที่ร้านค้า ซึ่งแบบโคตรแพงเลยนี่ อ่า แล้วก็เหลือบไปเห็นกลุ่มใหญ่ๆนะ ที่เขาเล่นฐานกันอยู่ตรงนู้น ซึ่งโตะยังไม่เคยเล่นนะ ก็เลยงงว่าทำไมเขาอยู่ตรงนั้นกันเยอะจังวะ เออ ไม่รู้ไง ก็เลยไม่สน ไม่แคร์ เดินต่อ พอโตะกับเพื่อนทำการพักผ่อนหย่อนใจเสร็จนะ เขาจะให้เราเปลี่ยนไปชุดเนตรนารีเพื่อไปทำกิจกรรมด้านบนต่อนะครับ
เราจะมาดูผ้าห่มกันนะว่ามันหนาไหม
หนาอยู่นะ ก็ได้อยู่อะแต่ว่าห่มแล้วอาจจะไม่ได้อุ่น
ก็บางอยู่ดีอะ นี่เป็นหมอน แล้วหมอนโคตรแน่นอะ แบบทุบหัวหมาแตกได้เลยอะ อืม
เออ นี่เพื่อนโตแม่งเอาตุ๊กตาเน่ามาด้วยเหี้ยกระต่าย โอ้โห ดูหน้าดิ โง่มากเลย อ่า แล้วเขาก็จะให้เราอ่ะขึ้นไปด้านบนนะทุกคน ซึ่งด้านบนหนาวมาก เขาก็จะให้เรานั่งสมาธิไปนานพอสมควรนะ แล้วพอนั่งไปได้สักพัก เขาก็จะแจกกระดาษกับ เทียนมา แล้วให้เราจุด แล้วก็ให้เราอ่านคำในกระดาษนั้น ซึ่งแบบมันเหมือนแบบบทความแบบสำนึกผิดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่ากูอ่านไหม ก็ไม่ เหี้ยกูเล่นเทียนเลยด้วย พออ่านเสร็จครบทุกคนนะ เขาก็จะให้เราดับเทียน แล้วก็ทำการลงไปด้านล่างนะ เพื่อไปเอาป้ายสีนะทุกคน แบบบรรยากาศโดยรอบก็คือโคตรมืดนะทุกคนตามภาพเลย ซึ่ง แบบ มันจะมีตรงกลางที่แบบเขาจุดเทียนนะ ซึ่งแม่งเหมือนพิธีบูชายัญเลยเว้ย เออ คือแบบ ว้าว
เออใช่มาม่าบีช็อปอร่อยที่สุดแล้ว
เฮ้ย <coughs> มืดมากเฮ้ย
ถึงแม้มันเหมือนกันเถอะ
โอ้ย เนี่ย สโตเกอร์ นี่ค่ะเรากำลังไปร้านค้ากันนะครับ
เฮ้ยไอ้สโต๊กเกอร์ไอ้สัส มาต่อยกับกู
พอพักเสร็จแล้วก็ทำการนอนเลยนะทุกคน ซึ่งคืนแรกบอกเลยว่าหนาวมาก เพราะแบบผ้าห่มมันบาง เออ คือแบบสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยทุกคน
โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำ อาบน้ำ ไป
แล้วเขาก็จะให้เรามาออกกำลังกายยามเช้านะครับ ที่ไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย สักพักใหญ่ๆก็มากินข้าว
มดมันจะสู้
ไปแอบถ่ายเขาเหรออ๋อ หาเลขอยู่
อันนี้ก็เตรียมตัวออกเดินทางไกลนะทุกคน แล้วเขาก็จะแจกแผนที่ด้วยนะ ซึ่งเขาให้นับก้าวด้วย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปน้ำตกกันนะครับ ก็มาถึงแล้วนะคะ แต่เราก็จะไม่เล่น
นั่งแม่งเลยอ่ะ มึงต้องยกหัวกูลื่นล้มทำยังไง
ลื่นได้เหรอเนี่ย
พอเรากลับจากทางไกลเขาก็จะให้เรามากินข้าวนะทุกคน แล้วก็ปล่อยเราพักสักแป๊บหนึ่ง พอปล่อยเราพักแป๊บหนึ่งก็เออให้เราไปเปลี่ยนชุดแล้วก็มาทำฐานนะ เออเนี่ยฐานไอ้ตรงที่โตเคยบอกว่าเขาอยู่กันเยอะๆอ่ะเออ ก็จะมีหลายฐานมากเลยนะ ซึ่งมีฐานที่เลอะโคลนด้วยนี่ตามภาพเลยฐานนี้คือแบบ จุดไคลแม็กซ์อืม แล้วก็จะมีฐานต่างๆนะที่โตเข้าไปเล่น พอเราเล่นฐานเสร็จแล้วก็ต้องรีบไปอาบน้ำนะทุกคนเพื่อทำกิจกรรมต่อ แล้วคือแบบมีเวลาอาบน้ำน้อยมาก คืออาบคนสุดท้ายเลย
อืม
เขากำลังส่งมอบพลัง
เฮ้ย นึกถึงไอ้นั่นอะพ่อทันจิโร่อะ
เออจริง
สวัสดีครับ เจอกันในรอบรอบหลายวัน
รอบกองไฟเสร็จก็ให้ไปสลีปนะคะ แล้วก็ตื่นมาวันถัดไปก็ออกกำลังกาย แล้วก็แดก แล้วก็กิจกรรมจบนะครับ นี่ แล้วก็โยนหมวกนะครับ อันนี้เข้าแถวหน้าห้องพักนะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้าน ตั้งแถว แล้วก็กลับบ้าน เย้ จบครับ จบคลิปนี้แล้วนะ ก็ใครที่ดูจนจบก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งหาฟู่